กับผมสง่าพรหมเมืองสมาชิกผู้แทนสภา เขตเจ็ดจังหวัดเชียงรายครับผมก่อนอื่นครับต้องขอขอบพระคุณครับพ่อแม่พี่น้องจังหวัดเชียงรายที่เลือกผมมาครับโดยเฉพาะเขตเจ็ดครับผม เรื่องหารือท่านประธานครับเรื่องที่หนึ่งครับเรื่องปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากครับในเขตอำเภอแม่จันเชียงแสนครับผมซึ่งแม่น้ำคำและแม่น้ำจันครับสองสายนี้ครับไหลผ่านทำให้ ท่วมพื้นที่เกษตรกรของพ่อแม่พี่น้อง สามหมื่นห้าพัน กว่าไร่ครับผมจึงขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานกรมเจ้าท่าครับ มาทำการขุดลอกทั้งสองลำน้ำนี้โดยด่วนครับผม และเรื่องที่สองครับที่จะหารือท่านประธานก็คือว่าตอนนี้สินค้าการเกษตรเช่นข้าวข้าวโพดและมันสำปะหลังที่กำลังจะออกมาราคาตกต่ำมากครับเกษตรกรในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนจากราคาโดยเฉพาะราคาข้าวครับที่กำลังออกในตอนนี้ครับขอให้หน่วยงาน กระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ครับเข้าไปดูแลและ ติดตามครับผมอย่างใกล้ชิดครับขอขอบพระคุณครับท่านประธานครับ